บวบหอมต้ม ผัดเผ็ดหมู นี่เป็นผัดเผ็ด ผัดเผ็ดอะไรวะเนี่ย ผัดเผ็ดเครื่องในไก่ ก็ ยำแหนม น้ำพริก พริกนรก ผัก อันนี้ผักกินกับยำแหนม อันนี้ผักกินกับน้ำพริก
หารโปรด
มีน้องบ้านเรือน น้อง น้องพี่ให้ กระเป๋าไปโรงเรียนได้ไหมพี่พี่ พี่อย่าพูดนะพี่หนูก็มีนะ พี่หนูไม่ได้พูดนะ
สวัสดีครับพบกับอั้นยาโมแปด วันนี้วันนี้กับข้าววันนี้ นี่บวบหอมต้มบวบหอมนะครับ
พ่อตัว
หวานหวานบวบหอมหวานหวาน
พักปูกิน เก่งหอมมากเลยอ่ะ ไปที่ ที่หนู ที่พี่
งงแงงงงแงง
หนูได้มาแล้ว แล้ว
นี้
เอามาดีล่ะ จริงๆหมดแล้ว
ผัดเผ็ดหมู
พี่
นี่ก็
ไป
ยำแหนม
มีน้อง
ประจำเลยยำแหนม อันนี้
ยาบอกเลยอ่ะเหรอ
ผัดเผ็ดข้างในไก่ นะเห็นไหมผัดเผ็ดข้างในไก่
พี่หนูพี่มีลงแล้วอ่ะ
ตอนนี้ต้องตั้งกล้องเอาเลยถ่ายไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่
พี่บอก
นี่ก็เป็นผักนะเป็นผัก นี่เป็นผัก
เนี่ยหนูไม่ก่อน
กินก็ยำแหนม
ตาแบบ
ผักกินก็ยำแหนม
ทางเดียวหนูเคยเจอแล้วมันแพงมาก
แล้วก็นี่เหมือนเดิม สักหน่อย เลือดลมจะได้สูบฉีด
เล่นทั้งบอกนี่
นิดนึง <laughs>
ทั้งเรียกเป็นน้องเขานี่นะ นี่ฉันก็บอกน้องว่ามือตรงนี้ มันร้อนแล้วมีใครก็เรียกน้องตัวเองด้วย
เดี๋ยววันนี้มี
มีใครก็เรียกน้องตัวเอง
พิเศษหน่อยผลไม้
แล้วมีฉันก็
ผลไม้สับปะรดนะเป็นสับปะรด หวานๆฉ่ำๆนะเดี๋ยวไว้กินตอน
เนี่ยนะข้าว
กินข้าวอิ่มแล้วก็กินผลไม้ต่อนะ
มีกิน
เราพินันทนาการจาก ตลาดเทิดไทย
กินกับคืนนะ แล้วมีใครก็บอกว่า
บวบหอมหวานๆนะครับต้มแล้วจะหวานมากนะบวบหอม
แล้วมีใครก็บอกว่าอันนี้มันร้องแล้วนี่หว่า
แต่กินกับน้ำพริกเนี่ยน้ำพริกนรกเนาะ นี่เลยสุดยอด วันนี้ก็ ไม่มี ข้าวอะไรจะกินกันนะก็เลยผัด ผัดเผ็ดเนี่ยผัดเผ็ดมากินกัน ง่ายๆนะครับ อาหารง่ายๆ
จ้ามีใครก็โอเค
ไปนอนแล้วไหม
ใครเป็นคนผิด
อืม
มันไม่บอกอ่ะคุณไม่รู้ เสียแขนได้
ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์
นี่
จะได้จะบอกว่า
แล้วสมมติพี่ก็จะ แล้วนี่มันก็บอกว่าอันนี้มันร้องเรานี่หว่าสมมติพี่ก็จะไป
ไปนอนได้เลยไป
ก็ก็พี่
ผัดข้างในไก่
ก็ใส่
นะ
แล้วก็เรียกก็ต้อง
ก็อร่อยดี แต่ให้ที่เด็ดวันนี้ของผมนี่ผมชอบเลยนะ ตอนนี้
ไม่เอาคงเดี๋ยวไม่ได้ตังค์
บวบหอมนะ แล้วก็น้ำพริกนรกนะ นอกนั้นก็ ธรรมดากินบ่อยๆอยู่แล้ว แต่บวบหอมนี่ไม่ค่อยได้กิน นี่ก็กินประจำอยู่แล้วนะนี่ประจำอยู่แล้ว คือถ้ามี ถ้ามีตัวนี้ผมไม่กินข้าวนะกินแต่ตัวนี้นะกินเล่นนะ กินเล่นกินก็ผักนะ ไม่กินข้าวเพราะนี่มีข้าวอยู่แล้วนะครับ ผักสดสด ในฝากติดตามด้วยนะครับ อันยาโมแปดนะครับช่องอันยาโมแปด นะ อาจจะดังแบบ รบกวนนิดหน่อยนะ เสียงอย่างข้างนอกรบกวน ฝากช่องอันยาโมแปดนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ติดตามกันเยอะๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ พอลงคลิปปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นทันทีเลยนะจะได้ไม่พลาดนะครับ ลงคลิปให้ดูเกือบทุกวันอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับอาหารการกินนี่แหละนะครับตอนเย็นๆกลับมามีอะไรกินที่บ้าน ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ กดติดตามกด subscribe นะกดกระดิ่งให้เรียบร้อยนะครับไม่เสียเงินนะครับ กดฟรีนะ ไม่เสียเงิน กดไลค์ฟรีกด subscribe ฟรี กดกระดิ่งฟรีกดติดตามฟรีฟรีทุกอย่างนะครับ กดได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเสียตังค์ขอบคุณครับ